ราศีกรกฎ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ในเดือนพฤษภาคมปี 2567 ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในภพลาภะเมื่อวันที่ 30 เมษายน ย้ายมาโยกหลังลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะในเรื่องของลาภผล จากนี้ไปนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณก็กำลังจะได้รับโชคดีๆ หลายคนจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการงานการเงิน หากเจ้าชะตานะคะต้องไปพบเจอกับอุปสรรคปัญหาใดๆ คุณก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้ เมื่อดาวพฤหัสนะคะ โคจรในภพลาภะก็แปลได้ว่าจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะ ไม่ว่าจะไปทำอะไรมันจะง่ายมันจะสำเร็จได้ไว ดังนั้นนะคะ ชาวราศีกรกฎ หากช่วงนี้นะคะ คุณคิดหวังสิ่งใดก็ตามก็ขอให้รีบลงมือทำ เพราะว่าช่วงหนึ่งปีจากนี้ไปนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณนั้นนะคะ จะมีความเจริญก้าวหน้าจะได้ขยับขยายใหญ่โตได้เร็ว ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าชาวราศีกรกฎจะเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการหารายได้ เนื่องมาจากดาวอาทิตย์นะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงิน จะยังโคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ก็แปลว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโต และดาวศุกร์นะคะที่ยังโคจรอยู่ในราศีเมษก็จะนำความโชคดีจะนำโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงานการค้าขาย โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ชาวราศีกรกฎจะไปหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และก็มีความสำเร็จเข้ามาหาคุณอยู่เสมอ ในวันที่ 7 พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพการงาน ก็จะส่งผลนะคะให้ชาวราศีกรกฎนะคะ มีโอกาสจะได้เดินทางทั้งใกล้และไกลนะคะ เข้ามาบ่อยมากขึ้น วันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงิน จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในภพลาภะซึ่งเป็นภพแห่งโชคลาภความสำเร็จ ก็แปลว่าเจ้าชะตานะคะจะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามา หรือจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหาเงินได้ง่ายจะหาเงินได้มากกว่าเดิม และที่สำคัญดาวอาทิตย์จะโคจรร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดวงดาวคู่นี้นะคะก็จะส่งเสริมกันและการทำให้ชาวราศีกรกฎจะมีทั้งเงินมีทั้งโชคเข้ามาพร้อมๆกัน บางคนก็จะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันก็ได้ วันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดีก็จะส่งผลดีนะคะกับเจ้าชะตา คุณจะดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ร่ำรวย มีโอกาสได้สร้างฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น และในวันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในภพลาภะอีกหนึ่งดวง เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎจะมีดวงดาวนะคะ ไปโคจรร่วมกันอยู่ในภพลาภะก็แปลว่าตั้งแต่ช่วงปลายเดือนนะคะ คุณก็มีโอกาสจะได้พบกับความสุข ความสมหวัง จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงาน ยังไปโคจรอยู่ในราศีมีนนะคะ ภายใต้ภพสุภะก็ส่งผลนะคะให้ชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีโอกาสมีชื่อเสียงความสำเร็จ หรือคุณนะคะก็จะได้รับความสมหวังตามที่ตั้งใจ หากใครนะคะที่กำลังจะย้ายงานเปลี่ยนงานเดือนพฤษภาคมนี้ ก็มีโอกาสนะคะจะได้งานที่มั่นคง และเมื่อดาวการงานโคจรอยู่ในภพสุภะก็จะส่งผลให้หลายคนก็มีโอกาสจะต้องเดินทางบ่อยมากขึ้น และดาวพุธดาวศุกร์นะคะที่โคจรร่วมกันอยู่ในภพการงานก็จะส่งผลทำให้คำพูดคำจาของคุณ มีส่วนทำให้การงานของคุณมีความสะดวกสบายและราบรื่นมากขึ้น ดังนั้นนะคะหากคุณติดขัดในเรื่องใดก็ตาม คุณอาจจะต้องเข้าไปขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรได้มาตรฐานที่ดีได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในราศีเมษก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ พอหลังวันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไป ดาวการเงินของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในภพราภะย้ายเข้าไปโคจรร่วมกับดาวพฤหัสก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวราศีกรกฎจะหาเงินได้ง่าย จะมีลาภผลทางการเงินเข้ามา บางครั้งนะคะ คุณก็อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงิน พอปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะมีดาวหลายดวงนะคะ ไปโคจรรวมกันอยู่ในภพราภะ ก็จะยิ่งส่งผลนะคะ ให้เจ้าชะตา คุณก็จะเป็นลัคนาราศีที่มีโอกาสจะได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันก็ได้ มาดูในด้านความรักกันนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ ยังโคจรอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกรกฎ คู่ไหนนะคะที่มันยังไม่ชัดเจน บางทีก็อาจจะต้องได้เลิกรากันไปแล้วนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีกรกฎหลายคนก็อาจจะคิดถึงแต่คนเก่าๆนะคะ คนที่เลิกกันไปแล้ว ส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้หากจะรักใครชอบใครก็อย่าเพิ่งทุ่มเทใจไปทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคนที่ผ่านเข้ามาคบหากับคุณในช่วงนี้อาจจะมีอะไรนะคะที่ด้อยกว่าคุณก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ